ได้ยินกูไหม
ได้ยินได้ยิน ชัดปะ ได้ยินกูชัดปะ
ได้ยินชัดค่ะ ทุกอย่างปกติดี ว่างมาก เหมือนมึง
ใช่กูว่างมากเดี๋ยวกูแชร์อะไรให้ดูแป๊บนึง
มึงยิ่งใหญ่มาก มึงยิ่งใหญ่จังเลย จะเดบิวต์เป็นยูทูบเบอร์ยิ่งใหญ่จัง
มัน
อยากเป็นเด็กฝึกงานบริษัทกูเปล่า
ทำไมชิวเหรอชิวปะเฮ้ย
โอ้ยจริงบริษัทสันดันโจโปรดักชั่นโอ้ยแต่ฉันมีแผนที่ว่าปีสี่ฉันจะทำ
เรา
ฉันจะทำวิดีโอบันทึกชีวิตการทำ thesis ดิฉันไว้นะ เพราะดิฉันรู้สึกว่าแบบกูต้องทรมานมากแน่ๆเลยอะกับการทำ thesis ไม่เคยแบบว่าซูมกับเพื่อนยกเว้นเวลาตอนเมา นี้กูก็จะได้เป็นดาราหลักช่องมึงปะ เพราะว่ากูเป็นเรียกว่าดาราหน้าใหม่ที่สุดแล้ว
ที่สุดเลยเว้ย
ก็คนแรก
เพราะว่าอีอีคนในคลิปก่อนหน้านี้หน้าเก่า ต้องเป็นดาราเบอร์ใหญ่นะ
ก็
กูพูดเลย ต้องถามว่าทำไมอะไรทำให้เลือกกู
ไม่รู้มึงทักมาตรงจังหวะมั้ง
กูไม่ได้ทักด้วยสัสมึงอะทักกูมา กูไลฟ์ไอจีของกูอยู่ดีๆ
อ๋อ อ๋อเออใช่แล้วเป็นไงอ่ะอยู่นู่นเป็นไง
มึงทำตัวเหมือนฟรีแลนซ์เลยอะแบบ ด้วยความที่มัน work from home ใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่มันไม่ได้เข้าบอ แล้วมึงก็จะได้ออกไปทำงานอีกทีก็คือตอนออกกอง ซึ่งกูกับสรภูมิมันฝึกที่เดียวกัน มันก็จะเป็นแบบถ้าเป็นงานใหญ่ก็จะออกไปด้วยกันสองคน เพราะว่าใช้กล้องพวกกูด้วยสองตัว แต่ถ้าเป็นแบบถ่ายยิบย่อยเหมือนเมื่อวานที่สรภูมิไปอ่ะ ก็ก็ไปแค่คนเดียว ก็จะรับบทเป็นนางฟรีแลนซ์หนึ่ง ซึ่งแบบมึงมันเปื่อยมากเลยอะแบบไม่รู้อะเราอาจจะคาดหวังกับการฝึกงานมากกว่านี้แต่ก็เข้าใจแหละอีโควิดอีควาย
ฉันก็
ควายเอ้ย
อยากจบแล้วว่าฝึกงานอะไรเงี้ยคือแบบคือแบบขอขอขอไปทำทีสิทที่มันโหดๆเลยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากถึงนะ
จริง ก่อนที่มึงไปทำ thesis มึงคิดมึงคิดสเปรย์ให้ได้ก่อนค่ะ เปิดเทอมมาเสนอหัวข้อเลย ซึ่งแบบไม่มีใครไกด์ดิฉันเลยว่าแบบสเปรย์ดิฉันจะต้องทำอะไรยังไง
นะ
เหมือนหัวข้อของปีที่แล้วอ่ะไอที่ fine art เขาทำสเปรย์อันแรกให้เด็กมี process ของการคิดก็เลยหยิบ fine art มาเป็นตัวแรก
แล้วนี่อยู่อยู่ลาดกระบังยาวเลยปะ
อยู่ใช่เพราะแบบว่าพอมันเป็นแบบ random ออกกองอะมึงเขาไม่สามารถมีตารางให้กูได้ว่ากูจะต้องไปออกกองเมื่อไหร่ว่างช่วงไหนเข้าบอตอนไหนกูก็ไม่อยากกลับบ้านเพราะมันเสี่ยงมันเสี่ยงที่แบบว่าอ่าอยู่บ้านค่ะขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานกูคิดนานมากเลยนะว่าแบบแม่งจะคุยเหี้ยอะไรกับกูวะกูมีอะไรให้คุยวะ
คือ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 พอจบอันเนี้ยกูก็ต้องแบบนั่งฟังก่อนว่าอ่า
อุ๊ยสรภูมิอันยองอาเซโย
และนี่ และนี่
อุ๊ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะ save ตัวเองด้วยค่ะ
และนี่นะครับเป็นเป็น
อะไรวะไม่กูใช้โทรศัพท์มึงคุยอยู่กับใครเนี่ย
อ๋อ <laughs> เฮ้ยแต่ดิวกด record อยู่นะสารภูมิไอ้สัส
เฮีย ไม่ต้องกดออกออกแล้วไอ้เหี้ย
มึง
ไม่ไม่ใช่กูกดไอ้เหี้ย ก็เมื่อกี้เป็นเป็นนิรนามนะครับกู
ไม่นิรนามไหมมึงก็เรียกชื่อไปแล้วหนึ่งแมทกูก็เรียกชื่อไปแล้วหนึ่งแมท มึงจะตัดยังไงวะ
เอ้ยได้หนุกมีหนุกแน่